ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราก็อยู่กันที่ Oxford วันนี้จะพาไปกินข้าวราดแกง ข้าวราดแกงใน Oxford ค่ะ ตามมาดูกันเลย ข้าวราดแกง ที่ Oxford จะเป็นยังไง <laughs> ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ใน Covered Market เอ่อ Covered Market ก็เป็นตลาด เหมือนตลาดสดบ้านเรามั้ง <laughs> ตลาดสดเก่าแก่ อายุเป็นร้อยปีอยู่มั้ง <laughs> ถ้าเดาไม่ผิด <laughs> จะถึงละ นี่ ถึงแล้ว Covered Market อืม เขา ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Sasi's Thai นะคะ เปิดมาหลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่เรามาอยู่อังกฤษก็ มากินที่นี่หลายรอบแล้วนะ นี่เลย ชื่อร้าน Sasi's Thai ก็มีเมนู มีแกงเขียวหวาน Yellow curry ก็ chicken ไข่พะโล้หมดแล้วเหรอคะ ไข่พะโล้หมดแล้วเหรอคะ พี่พามาปะคะวันนี้ พี่พามาไหมคะ เออเอาเอาไข่พะโล้กับกับกับไก่กาลิกก็ได้ค่ะ
จ้า
พี่พา
ฮะสวัสดีจ้า
อยากกินผัดกะเพราอ่ะ อยากกินผัดกะเพรา
กะเพราหมูไหน
อยากกินผัดกะเพราพี่พาอร่อย
กะเพราพี่หมูกรอบหรือหมูไหน
สั่งข้าวไปแล้วอ่ะก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
เดี๋ยวอะไรจ๊ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเลย
หนูน้องอะไรคนนี้สั่งสองอย่างคนนี้
โอ้ย
หยุดเหรอวันเนี้ย
หยุดไม่มีคนมากินข้าวด้วยอ่ะมากินคนเดียวอ่ะ
แต่ละคนข้าวเดี๋ยวไปนั่งกินเพื่อน
มาทำผัดกะเพรามากินอยากกิน
เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
ใช่ค่ะ
น้องสั่งอะไรพี่ปาล่ะสรุป
ฮะ
ได้สั่งอะไรไหมคะ
ไม่ได้สั่ง
สั่ง
อยากสั่งอ่ะ
สั่งให้แกยุ่งหน่อยสั่งสักสามอย่างเงี้ยสั่งห่างๆกัน
กินคนเดียวอ่ะ
ใกล้ๆกันนะ
เดี๋ยวสั่งเยอะๆนะกินหมดไหมนี่นะ
เอาเราก็สั่งใส่กล่องสั่งแล้วใส่กล่องเนาะสั่งให้แกยุ่ง
เดี๋ยวสั่งใหม่ดีกว่า
สั่งอย่าไปสั่งพร้อมกัน
พี่พาเรามา เรามากินด้วยกันหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่มีเบรก
ไม่มีเบรกเหรอใจร้ายอ่ะ
แล้วไปได้อะไรมา
ซาร่ารถไง อืมอืมไข่พะโล้กินข้าวยังไม่หมดเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมาอีกชามหนึ่ง <laughs> อยากกินอะไรร้อนๆซดน้ำร้อนๆก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินเห็นปะอืมว่าอากาศมันหนาวเนี่ยกินข้าวนี่แบบห้านาทีเย็นละ
รัก
ตึงตึงตึงใช่ไหม
เห็นไหมบอกเราได้สองกล่องพี่พาชาร์จกล่องนึงของตัวเองกล่องนึงจ่ายคนละครึ่ง
ไอ้เฟสเฟสครึ่งไงค่อยมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ
มาเอาไลน์มาเอาไลน์มา
โอเคยอด
เหนื่อยเหรอ
เขาอิ่มกันยังนี่น่ะ
เล
น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยน่ารักสี่ร้อยเหรอลูกโอ้ยหนูแพงนะนี่ลูกป้าเก็บตังค์ซื้อ
ย อืม สรุปคือกินไม่หมด <laughs> เยอะจัด เดี๋ยวจะหาว่าหาว่ากินหมดนี่ อันนี้เหลือ อันนี้เหลือ อันนี้ก็เหลือ ไม่มีคนช่วยกิน ถ้ามีคนช่วยกินนะจะกินได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าอร่อย อืมอืม
ถ้าหลอดมันจะเติมให้อยู่
เราซื้อกลับไปฝากอีสาด้วยสองกล่อง ซื้อผัดกะเพราไปฝาก
When you have Lamar out and you have Huntley out, and we have some guy you just randomly have to sign to bring in.
Yeah, he, he, he played for Josh Johnson.
Yeah.
Played for the Jets.
It's just been sad.
ไปแล้วนะคะ บาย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 
หลังนั้นก่อนนะ
แม่ค้าน่ารักแม่ค้าน่ารักจะมากินร้านนี้อีก จ้าจ้าบายบายจ้า นี่ของขายด้วย นี่น่ารักมาก เอ็ด แม่ค้าน่ารัก หนาวมากเลยอ่ะ กลับบ้านละบ่ายสาม จะมืดละ โอ้ฝนตก ฝนตกฝนตก ตอนนี้คือหนาวมาก ฝนก็ตก เราก็จะกลับบ้านแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว ได้ของที่อยากมาซื้อแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น กลับบ้านกันดีกว่า